มิว นิษฐาปลื้มกระแสละครตามรักคืนใจแย้มเล่นหนัง GDH ประกบเต๋อฉันทวิชช์รับมีกดดัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยส้มซ่ามีข่าวของนางเอกสาวสวยหน้าหวานอย่างสาวมิว นิษฐาเนี่ยมาให้ได้อัปเดตกันค่ะ เรียกได้ว่าเนี่ยกระแสฮอตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะสำหรับละครตามรักคืนใจ ที่มีนางเอกสาวสวยหน้าหวานมิว นิษฐาเนี่ยประกบคู่กับซุปตาขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มณเดชน์ล่าสุดเนี่ยส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวสาวมิวมาร่วมงานทำกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติอิ่มท้องพร้อมทุกเช้าที่จัดขึ้นโดยโอวัลตินและเซเว่นอีเลฟเว่นณสวนสัตว์ดุสิตเขาดินค่ะ งานนี้ก็เลยไม่พลาดที่จะถามสาวมิวเกี่ยวกับเรื่องละคร เจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่ารู้สึกปลื้มและดีใจมากค่ะที่กระแสละครเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดี สาวมิวยังบอกอีกด้วยค่ะว่าเห็นกระแสละครดีแบบนี้เนี่ยก็ใจชื้นแล้วล่ะค่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสจากแฟนคลับของหนุ่มณเดชน์เนี่ยแอนตี้อยู่ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลบคำครหาไปได้บ้างละค่ะเล่นละครมาก็หลายเรื่องแล้วส่วนงานภาพยนตร์เนี่ยแอบรู้มาว่าสาวมิวเนี่ยกำลังจะมีผลงานด้านภาพยนตร์ เจ้าตัวบอกว่าเป็นหนังของค่าย GDH ค่ะเล่นประกบคู่กับพระเอกอารมณ์ดีอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์เป็นหนังแนวรัก รายละเอียดในส่วนอื่นๆเนี่ยขออุบยังไม่บอกค่ะให้รอติดตามกันเอาเอง แต่ดูเหมือนว่าสาวมิวของเราเนี่ยจะแอบกดดันบ้างเล็กน้อยค่ะ เพราะเป็นหนังเรื่องแรกด้วย เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวมิวพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ค่ะกระแสค่อนข้างจะดีเลยค่ะ เพราะว่าคนก็จะชอบดูกัน แล้วก็แบบว่าดูแล้วก็จะเหมือนรอเมื่อไหร่จะแบบวันจันทร์สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจดีใจมากเลยค่ะหายเหนื่อยเลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไปถ่ายต่างจังหวัดเกือบทั้งเรื่องเลย แต่ก็คือสมความคาดหมายค่ะก็คือภาพออกมาสวยงาม แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ที่แบบว่าคนไม่เคยเห็นกัน แล้วก็เนี่ยอยากจะไปตามรอยหนูนาว่าหนูนาไปถ่ายที่ไหนบ้างแบบสวยจังเลยไม่เคยได้เห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีกระแสอะไร ไม่ดีนะคะ ใช่แต่ว่าพอแบบก็ตอนแรกก็คงแบบเฉยๆแล้วมั้งแต่พอแบบเออละคร on อะไรเงี้ยคนก็เชียร์กันมากขึ้นชอบดูกันอะไรอย่างเงี้ยหนังเดี๋ยวจะได้ดูเร็วๆนี้แล้วค่ะ ใช่กำลังจะมีแต่ว่ายังไม่เริ่มเปิด กล้องอะไรเลย เป็นหนังรักค่ะ ของ GDH ค่ะเออจริง ๆ ก็อยากลองเล่นมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็พอดีว่านี้ผู้ใหญ่ให้โอกาสมา
มากเรากดดัน
ก็มีบ้างนะคะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกของเราด้วยอะค่ะแล้วก็ เหมือนเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ
เอาเป็นว่าแฟนๆของสาวมิวเนี่ยนอกจากจะได้เห็นผลงานด้านงานละครของสาวมิวแล้วเนี่ยรับรองว่าภายในปีนี้ช่วงปลายปีเนี่ยได้เห็นผลงานด้านภาพยนตร์กันอย่างแน่นอนค่ะ
Locking my brain. Oh, and all these things you said before.